ค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอของการใช้โปรแกรม SAI เหมือนเดิมในการ paint เค้ก ที่เลือกเค้กเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอวิดีโอเมื่อคราวที่แล้วเรา paint แอปเปิลนะคะ เป็นรูปทรง basic พื้นฐาน แต่เนื่องจากว่าแอปเปิลเนี่ยมันเป็นรูปทรงที่มันพื้นฐานมากๆนะคะ งวดนี้เราก็เลยจะ ใช้ รูปทรงอื่นที่มัน advance ขึ้นมานะคะ เราก็เลยใช้เป็นเค้กแทน ซึ่งที่เลือกเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเห็นว่ามันมีสีแดงที่มันเหมือนกับแอปเปิล ซึ่งมาจากไอวิดีโอที่แล้วนะคะ ก็อยาก paint อะไรที่มันเป็นของกินน่ะ แล้วก็ สีคล้ายๆกันน่ะ ก็เลยเลือกได้ว่าจะเลือกเป็น paint เค้กสตรอเบอรี่นะคะ เค้กสตรอเบอรี่ที่สุดแสนจะน่ากิน ค่ะ ก็ ที่เห็นมา ทั้งหมดนี้นะคะ ที่เห็นในวิดีโอตอนเนี้ย ตอนนี้มันก็ เราจะเห็นว่าไอ้พื้นด้านหลังเนี่ย พื้นด้านหลังมันจะเป็นสีเทาๆนะคะ ที่เลือกทำพื้นด้านหลัง background เนี่ย สีพื้นหลัง background เป็นสีเทาเป็นเพราะว่า เค้กเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นสีขาวนะคะ อยู่เยอะ เป็นพวกครีมอะไรพวกนี้เป็นสีขาวอยู่เยอะ แล้วเราต้องการสีที่มันตัดกันนะคะ ระหว่างสีด้านหน้ากับสีที่เป็น background ด้านหลัง เราก็เลยเลือกที่จะ paint สี background เนี่ยเป็นสีเทา ซึ่งมันจะเป็นสีที่ตัดกันนะคะ ทำให้ภาพมันดู มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ มันตัดกันให้สีมันตัดกัน เพื่อให้ภาพมันดูชัดเจน ค่ะ ก็ จริงๆที่เลือกที่จะอัดเสียงเป็น voice over แบบนี้ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากอันนี้ด้วยนะคะ คือว่าไอ ต้องพูดเกริ่นนิดนึงว่าไอวิดีโอที่แล้วเนี่ย ที่ Paint Apple เนี่ยเสียงคุณภาพเสียงที่อัดมาเนี่ยมันไม่ค่อยดี คือรู้สึกว่าเสียงมันแย่มากเลย มันติด noise ติดอะไรแบบเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคึกคักคึกคักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเสียงอากาศเยอะด้วยนะคะ ทำให้เสียงพูดเนี่ยมันไม่ค่อยชัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปหา ซื้อไมค์ที่มันมีคุณภาพดีขึ้น แล้วก็มาลองอัดดูนะคะ เพื่อที่จะทำเป็น voice over แบบนี้ แล้วก็ลองทำดูนะคะ เผื่อว่า คุณภาพเสียงเนี่ยมันจะดีขึ้น ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมานั่งดูว่ามันจะดีขึ้นจริงๆไหม ก็หวังว่าคนที่ดูเนี่ยดู วิดีโออันเนี้ย เสียงมันจะชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ฟังรู้เรื่องมากขึ้น ค่ะ ก็ โอเคกลับมาที่เค้ก กลับมาที่เรื่องของเค้กอันนี้นะคะ ตอนนี้ จะเห็นว่ารูปทรงของเค้กเนี่ยก็ไม่ได้ อิงกับ รูปทรงที่ มันอยู่ในรูปภาพที่ถ่ายมาแบบเป๊ะๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการปรับให้ รูปทรงเนี่ยมันเป็นไปในแบบที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ต้องเหมือนมากก็ได้อะค่ะ คือเอาเป็นแค่ว่าขอให้มันดูมีความละม้ายคล้ายคลึงนิดนึงก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรับให้มันดู พอจะดูเป็นเค้ก พอจะดูเป็นเค้ก <laughs> คือให้มันพอคล้ายๆพอค่ะ คล้ายๆกับรูปที่ถ่ายมา ก็ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องแบบ มุมองศาเอียงของเส้นรอบนอกอะค่ะ ให้มันตรงพอดีเป๊ะอะไรเงี้ย คือไม่ได้กะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ร่างภาพอะไรด้วย ก็คือเพ้นไปเลย มันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันดูดิบๆนิดนึง แต่ก็หวังว่ามันรูปที่ออกมาเนี่ย มันจะออกมาดีนะคะ เพราะว่า ไอการเพ้นเค้กอันเนี้ยมันเป็นการเพ้นครั้งแรกในชีวิตเลย คือไม่เคยวาดรูปเค้กมาก่อนเลยในชีวิตนี้ ไม่เคยเพ้นมาก่อน แล้วก็ไม่เคยวาดมาก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ ออกมา เหมือน หรือมีความคล้ายคลึงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ หวังว่ามันจะดีขึ้น ก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ แบบมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเพ้นหรือการทำ digital painting โดยใช้โปรแกรม SAI นะคะ ก็ ถามมาในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าเผื่อถ้าเกิด เดี๋ยวถ้ารู้เนี่ย เดี๋ยวจะได้ตอบลงไปนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้ เพ้นเค้กรอบนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวขอจบการ พากย์ หรือ voice over ตรงนี้ค่ะ ไว้เท่านี้นะคะ ค่ะ กับวิดีโอเท่านี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ